หลังจากนั้น พวกเขาก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป จบบริบูรณ์
ทรงพอพระทัยพระองค์จะพระราชทานรางวัลชั้นเลิศให้ อยู่มาวันหนึ่งนักเดินทางเดินทางมาหาพระราชา และนำเสนอม้าจำลองต่อหน้าพระพักตร์
ฝ่าบาทต้องทรงไม่เคยเห็นอะไรที่น่าทึ่งขนาดนี้มาก่อนเป็นแน่
แต่แล้วทำของเล่นหน้าไหนก็สร้างม้าของเล่นได้ทั้งนั้น
นี่ไม่ใช่ของเล่นนะฝ่าบาท บนหลังของมันเนี่ย ผมขี่มันผ่านอากาศได้สบายสบาย ไปยังส่วนที่ไกลโพ้นที่สุดของโลกภายในอึดใจเดียว
ชายคนนั้นแสดงให้เห็นถึงความสามารถของม้าที่มีกลไกของเขา พระราชาทรงตกตะลึงงันและขอซื้อม้าตัวนั้น
ฝ่าบาท กระหม่อมขายม้าอันมีค่าตัวนี้แลกกับเงินเพียงหยิบมือไม่ได้พะยะค่ะ
งั้นเจ้าคิดเท่าไหร่ล่ะ ข้าจะต้องได้ครอบครองมัน
ชายแปลกหน้าครุ่นคิดอยู่สักพัก จากนั้นก็เสนอพระราชาไปว่าจะให้ม้าไปฟรีๆ หากพระราชาทรงประทานเจ้าหญิงให้เขา พระราชาทรงเกือบจะทรงตกลงกับพระโอรส เจ้าชายดาเรียสกลับมายังห้องบรรทมและตรัสต่อต้าน
ให้อภัยลูกด้วยท่านพ่อ ท่านจะปล่อยให้ชายคนนี้แต่งงานกับน้องสาวของลูก เพื่อจะแลกเปลี่ยนกับแค่ม้าของเล่นเนี่ยนะ
พระราชาทรงรู้สึกละอายและตรัสปฏิเสธ พระองค์ทรงขอให้ลูกชายไปตรวจดูม้าตัวนั้น เจ้าชายดาเรียสทรงพระดำเนินไปที่ม้า พระองค์ทรงกระโจนไปบนอานและทรงปลดสลักออก ทันใดนั้นม้าก็ทะยานขึ้นสู่อากาศ พระราชาทรงปลื้มเป็นอย่างมาก แต่ทันใดนั้นเอง พระองค์ก็ทรงตระหนักได้ พระโอรสทรงอยู่สูงเกินไปและอาจบาดเจ็บ พระองค์ทรงมีองค์การให้ทหารจับตัวนักเดินทางและสั่งขังเขา สูงขึ้นไปไกลลิบบนฟ้า เจ้าชายดาเรียสทรงถูกนำไปสู่หมู่เมฆพร้อมกับความเร็วจี พระองค์ทรงพยายามใช้สายบังเหียนเพื่อจะทำให้ม้าหยุด แต่มันไม่สะทกสะท้านเลย พระองค์ลองตรวจดูม้าและพบกับสลักอีกครั้ง พระองค์เลื่อนมัน ม้าจึงเริ่มที่จะเก็บอาการได้ เจ้าชายทรงร่อนลงมา เมื่อใกล้ถึงพื้นดิน พระองค์ทรงเห็นดาดฟ้าหนึ่งแห่งที่อยู่สูงกว่าและร่อนลงจอดบนดาดฟ้าของปราสาทและเสด็จลงมา เจ้าหญิงทรงตื่นพระบรรทมจากเสียงที่ทรงได้ยินจากหลังคา เจ้าหญิงทรงมีรับสั่งให้ทหารนำตัวผู้บุกรุกมาหาเธอ ทหารนำตัวเจ้าชายมา เจ้าชายทรุดลงบน